ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
มารีย์ คริสตศาสนิกชน บางนิกายเรียกว่าพระแม่มารีย์ พระนางมารีย์พรหมจารี หรือพระนางมารีย์พระชนนี เป็นพระสตรีชาวยิวจากเมืองนาซาเรต แคว้นกาลิลี คัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาใหม่ และคัมภีร์อัลกุรอานระบุตรงกันว่า นางได้เป็นมารดาของพระเยซูโดยอำนาจของพระเจ้า พระวรสารนักบุญมัทธิวและพระวรสารนักบุญลูการะบุว่า มารีย์เป็นหญิงพรหมจรรย์ชาวคริสต์ สืบเชื้อกันมาแต่อดีตว่านางได้ตั้งบุตรด้วยอำนาจพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขณะที่เป็นหญิงพรหมจรรย์ ชาวมุสลิมก็เชื่อว่านางตั้งครรภ์ด้วยโองการของพระเจ้า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อนางได้หมั้นหมายกับนักบุญโยเซฟแล้ว และอยู่ระหว่างรอพิธีแต่งงาน เมื่อนางได้แต่งงานกับโยเซฟแล้ว ก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองเบธเลเฮม ซึ่งได้เป็นที่ประสูติพระเยซู ตามธรรมเนียมยิว การหมั้นน่าจะเกิดขึ้นเมื่อนางอายุราว สิบสอง ปี แล้วให้กำเนิดพระเยซูในหนึ่งปีหลังจากนั้น คัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่เริ่มกล่าวถึงนางด้วยเหตุการณ์ แม่พระรับสาร เมื่อทูตสวรรค์ กาเบรียลมาปรากฏกายต่อหน้านาง แล้วแจ้งว่าพระเจ้าทรงเลือกนางให้เป็นมารดาของพระเยซู คริสตจักรและข้อเขียนนอกพระคัมภีร์ในยุคแรก ยังระบุว่า บิดามารดาของนางเป็นคู่สามีภรรยา สูงอายุชื่อ นักบุญโยอาคิมและนักบุญอันนา คัมภีร์ไบเบิลบันทึกถึงบทบาทของนางในชีวิตของพระเยซูตั้งแต่การตั้งครรภ์พระองค์จนถึงพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ ข้อเขียนจากคัมภีร์นอกเอกสาร ยังกล่าวว่าหลังจากมรณกรรม นางได้ รับการยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณด้วย ชาวโรมันคาทอลิก อีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ ออเรียนทอลออร์โธดอกซ์ แองกลิคัน และลูเทอแรนเชื่อว่ามารีย์ในฐานะที่เป็นมารดาของพระเยซูย่อมถือว่าเป็นพระมารดาพระเจ้าด้วย ซึ่งตามตัวอักษรแปลว่าผู้ให้กำเนิดพระเจ้า พระแม่มารีย์เป็นที่เคารพนับถือมาตั้งแต่ศาสนาคริสต์ยุคแรก ตลอดยุคสมัยนางได้เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดงานศิลปะ ดนตรี วรรณกรรมมากมายในศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์นิกายต่างๆจะมีความเชื่อและหลักปฏิบัติที่แสดงถึงเลื่อมใสต่อพระแม่มารีย์แตกต่างกันไป คริสตจักรโรมันคาทอลิก มีหลักความเชื่อเกี่ยวกับพระแม่มารีย์โดยเฉพาะการปฏิสนธิ นิรมล การถูกรับขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ชาวคาทอลิกเรียก พระนางว่า พระแม่ หรือพระแม่เจ้า และเมื่อการแสดงความเคารพต่อนางด้วยเชื่อว่าเป็นราชินีสวรรค์และเป็นมารดาคริสตจักร แต่ชาวโปรเตสแตนต์ส่วนมากไม่ยอมรับความเชื่อเหล่านี้ ทั้งเห็นว่านางมีบทบาทเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในคริสตศาสนาเพราะคัมภีร์ไบเบิลเองก็กล่าวถึงนางเพียงสั้นๆ นางจึงเป็นเพียง ธรรมิกชน และมิได้ถูกยกขึ้นตามความเชื่อที่กล่าวมาข้างต้น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่